ได้ปะเนี่ย โอ้ ติดเชือกครับพี่น้อง เมื่อกี้แล้วแตก นาน
รู้เลยว่าใหญ่ทันเนี่ย
ฮะ
รู้เลยว่าตัวใหญ่ทันเนี่ย ตัว 200
บ่
200 ของพระสุ
เออ ไปเลย ทีเดียวเลยพี่ ออกข้างไปนู่นเลย สวย โอ้ เอาใส่ตรงกลางจบเลยบาดเนี่ย เดี๋ยวหาพี่เดียวก่อน หลุดมาทั้งพวงแหละ ทั้งพวงเลยพี่เดียว เอาไป ออกมาทีเดียวเลยบาดเนี่ย หลุดหมดแล้ว มันติดเชือก มันแตกเมื่อกี้นะ ไอ้เชือกเขามัดไว้นะ เขาตอกเหล็กไว้ใช่ไหม แล้วเอาเชือกรัดไว้อีกทีนะ มันจะแตก ตรงนั้นแหละสินอก ได้เลย เอาดูครับผม วันนี้ไม่ใช่งานเองนะครับ วันนี้ วันนี้ทำงานให้เพื่อนวันนี้ ได้ ได้ โอเค ได้เลยพี่เดียว ได้แล้ว พี่เดียว ได้แล้ว เวียงเลย ได้แล้ว โอ้ ไปแล้วไปแล้ว โอ้พอพญานาคไปแล้วเนี่ย เวียงข้างครับเวียงข้าง โอ้ฝีมือการทำของเสียเล่เนี่ย <laughs> ยาวคุบเลยเนี่ย โอ้ <laughs> ตามครับตาม ขึ้นเมื่อกี้กลับเลย ระวังครับระวัง โอ้ เสียเล่ครับเสียตาครับพี่เดียวสามคนเฮ็ดมาเนี่ย เรียบร้อยครับโอ้ขึ้นมาดอกเดียวยาวเลย ไปครับเอาต่อพี่เดียว สายไฟครับสายไฟ เอาเดี๋ยวทมกันครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวทำธุระน้องอองมาตามรถแล้วครับ <laughs> งานเยอะครับงานรีบนะครับอันนี้ก็งานสุดท้ายแล้วนะครับน้องมาตามพี่เดี่ยวรอบสองแล้วครับวันนี้โดนตามสองรอบแล้วครับยังไม่เสร็จทีนะครับ ทางโน้นก็เร่งเนาะ ต้องยกไปเข้าฟาร์มสามนะครับนี่สามเหมือนกันครับฝั่งนั้นก็สุราษฎร์สามฝั่งนี้ก็ศรีบันสาม เอาให้เสร็จครับพี่เดียว เหลืออีกเส้นหนึ่งครับทีนี้ก็จะฝังนะครับแล้วก็ เอาท่อ ขึ้นอีกก็ถือเป็นอันเสร็จครับเรียบร้อยกิจกรรมของฟาร์มนี้ครับหมดแล้วงานนะครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเคลียร์นี่ก็เอาข้างหน้า ท่อนะครับก็ถือว่าเสร็จนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวถ่ายวิดีโอดูเนาะนะครับ โอ้ยเมื่อย คนโลกครับ ยากยากครับเส้นทุกไทยเนี่ย <laughs> แกล้งกันเลยครับ โอ้ยลูกพี่ก็ดี แกล้งแต่เล็กน้อย ขาดเลยเฮ้ย เออได้แล้วได้แล้วปล่อยให้แกปล่อยก่อนมาเนี่ย เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน ปล่อยลงกันวิดีโอแล้วยาวไปเลยมาเนี่ยไปถึงแล้วมาเนี่ย เอ๊ะ โอ้ ผ่าน <laughs> เอาไปอยู่ข้างหน้าเลยบาทเนี่ย ทบสองเลยบาทเนี่ยผ่านได้แล้ว เอา ได้แน่นอน ไม่ติด ฮะ
ติดซ้ายติดซ้าย
อ๋อ
ไหนมีดอ่ะ
ให้แกจับยกเลย เดี๋ยว โอ้โหขนาดท่อนี้ ยังผูกเชือกไว้ <laughs> สุดยอดจริง โอเค ได้เลย เฮ้ย <laughs> โอ้ เวลามันจะไม่เท่ากันเนี่ย นี่ โอ้ เนี่ยครับ เวลาพื้นบ่เท่ากันเห็นเลยครับ แท็ก เห็นชัดเจนเลย มันกดขังหนึ่ง โอ้ อันตรายดีแม่ง คือเจ้าว่าเลียเนี่ย โอ้ โอ้ นี่ครับพี่น้อง นี่เห็นแล้วว่าเนี่ย แท็ก แท็กเวลาบ่ซ้ำกัน เป็นจังซี่พี่น้อง เอา ได้เวลาสร้างคืนแล้ววะเนี่ย เอามันกลับสภาพเดิมเด้อพี่ เอา เดี๋ยวค่อยติดตามกันครับพี่น้องนะครับ ลูกน้องผมเท่บ่พี่น้อง ลูกน้องผม ลูกน้องผมมาผมเนี่ย ของแท้บ่พี่น้อง ลูกน้องผม <laughs> backhoe เขาขุดอยู่ ขี่รถลงมาเนาะ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง อีแตน ลูกน้องผม สุดยอดอ่ะ สุดคนบ่ backhoe ขุดยกเอาลงมา สงสัยอยากให้ backhoe ทุบดาก นี่ครับ ก็น่าสงสารครับพี่น้อง แมคโครบ่เห็น ไปเตะโตนครับ ถือเสือกไปเป็นชั่วโมงแล้ว แมคโครบ่เห็น <laughs> backhoe บ่เห็นครับ <laughs> เตะโตนในติดน้องเลย แมคโครกวดไปกวดไป มาเนี่ย มาขึ้นรถก่อนเนี่ย ไอ้พี่เอาขึ้นก่อนนะ ขึ้นแต่ช็อตเด็ดเนี่ย เอา เห็นแล้วครับ หลังจากสงสารสิทธิ์น้องแฮง แมคโครบ่เห็นจักเทื่ออยู่ นอนเลย ไปพี่เดียวไปโน่นรถ สายมึนครับทีมงานผมอะ รถเด้อ <laughs> มานี่มาขึ้นนี่ ขึ้นนี่ขึ้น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  ขึ้นเนี่ย ไม่ต้อง ขึ้นไปขับได้ไหมอะ โอ้ย
เอ้ยต้องหมุนเลย
ไม่หมุนแล้วเปลี่ยนแบตแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
มาเลยมาเลย สายมึนครับ เดี๋ยวรอครับรอเดี๋ยวพี่เอาเคลียร์ทางก่อนพี่น้อง โอ้จัดหนักจัดเต็มมาเดียวมาเนี่ย อ๋อรถก็รอหน้าแล้ว ไอ้รถไปก่อนลูกพี่ โอเค บิดตัวนะครับ ดูการบิดตัวนะบัดเนี่ย เรียบร้อยครับ <laughs> โอเค ไปไปไป เน้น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  โอเค โอเคครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็ปล่อยวิดีโอเคลียร์ทางครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ต้าเม็คโคสะเมิง Excavator สวัสดีครับ